สวัสดีครับทุกคนผม JenoXLK ครับ แล้วก็กลับมากับ Vigilante แปด Second Offense นะผมก็หลังจาก อี พี ที่แล้วนะผมเราได้เล่น Arcade นะและเราไม่ได้เล่น quest แล้วนะผมเราได้เล่น Arcade ของอ่า Dave Coxman นะผมตัวละครตัวเดียวที่ไม่มี quest นะในกลุ่ม Vigilante นะผมมาวันนี้ผมเลือกด่านก่อน เอาโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แล้วกันนะไป ใน อี พี นี้นะผมเราจะมาเล่นตัวละครที่ยังไม่มี quest นะอีกสองตัวนะ เอ้ย เราเล่นแค่ตัวเดียวก่อนนะ ครั้งที่แล้วเป็นกลุ่ม Vigilante วันนี้เป็นกลุ่ม Coyote นะผม Boogie นะ Boogie กับ โอ้โห รถคันเล็กมากเลย รถมาราธอนนะ ให้ได้ความเร่ง สองร้อยสิบแปด อ่า เจอ เจออีกแล้วนะ ไอตัวที่แบบ ความเร่งดีแต่ความเร็วไม่ดีอะความเร็ว top speed หนึ่งร้อยยี่สิบ ความทนทาน เจ็ดสิบสี่เองเหรอ โอ้โห ความทนทานน้อยมากเลย รถเบา แล้วก็การหลบหลีกเรดาร์สูงสุดเลยนะ เต็ม สี่ร้อย เลย นะ Boogie ถ้าเกิดใครจำได้นะผมตัวละครตัวเนี้ยปรากฏใน Vigilante แปด ภาคแรกด้วย นะ ซึ่งไอเนี้ย มันเป็นโจรแน่นอนอยู่แล้วนะ ดูดิ มันใส่เสื้อสีส้มอย่างเงี้ย รู้ดูยังไงก็รู้ว่าไอ้นี่มันเป็นโจร นะ โอเค ไป พร้อมแล้วไปดูกันเลย
Whoa, you a tough guy.
<laughs> เสียงมันเป็นอะไร Wow you're a tough guy อ่ะ โอเคมา ผมเอาผม random เลยแล้วกันหนึ่งหนึ่งหนึ่งตัวจากหนึ่งกลุ่มอะ เอา เอ่อ เอาเนี่ยจอห์นทอล์กจาก Vigilante Dallas Thirteen เออ เดี๋ยวตัวไหนที่ผมยังไม่ได้เล่นนะโมโลแล้วกันโมโลจากกลุ่ม Coyote เชสเอ่อ Agent Chase จากกลุ่ม Drifter แล้วก็ซ้ำอีกตัวหนึ่ง Garbage Man แล้วกัน ไป ลุยเลยดีกว่า โห สู้กับตัว Heavyweight หลายตัวอยู่นะ มี Lightweight บ้างแต่ก็โอเค พร้อมแล้ว ลุยเลย ตัวละครตัวเนี้ยน่าสนใจอยู่ นะ โอ้ เรามาโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ อันนี้แหละน่าสนใจเพราะว่าแหมผมเองก็เสียดายเหมือนกันนะว่าที่ Boogie มันไม่มี quest ในในภาคเนี้ย มันมี quest นั้นในภาคแรก แต่ว่าภาคนี้ไม่มี อ่าไหนดูดิ เออ รถมันผมว่าพอใช้ได้นะ แต่ข้อเสียเลยคือเฟรมมันเล็กมากอะทุกคนดูดิ อ่า ยิงไปถล่มมัน ถล่มไอ้นี่เลย รถเราอย่างน้อยก็นะดีค่อนคือความเร่งอะความเร็วผมว่ามันดีกว่าไอ้เดฟคอสแมนนะจาก อี พี ที่แล้ว อ่ะ แม่ผมเองก็เลือกตัว Heavyweight เนาะเออ ผมเองไม่รู้เหมือนกันทำไมผมเลือกผมตัวโคตรเบาอ่ะความทนทานไม่ถึงร้อยนี่คือเบาแบบ เบาบางมากอ่ะบะไอ้นั่นได้อาวุธ signature ไปป่ะน่ะ ใช่ผมผมได้ยินเสียงมันได้อาวุธ signature ไปแล้วนะ ผมอยากได้อาวุธ signature มั่งอ่ะ อ่ะเอานี่มา อ่ะอาวุธ signature ของเรานะนี่ เนี่ยนะเออยิงมันยิงมันยิงมัน อาวุธ signature มันก็คืออ่าลูกบอลดิสโก้ที่แบบสาดกระสุนแสงสีเสียงอะไรเงี้ย ซึ่งโอ้โห damage ดีมากนะทุกคน ยานพาหนะไม่ค่อยดีแต่อาวุธ signature ดีอ่ะมันมีมันมีแบบเนี้ยหลายตัวเหมือนกัน ตูม มาเลยปิ้วปิ้วปิ้วโอ้โหมันยิงรัวอ่ะ ผมว่าข้อดีของ Boogie อ่ะคืออาวุธ signature มันอ่ะโคตรดีเลย โอ้โหปิวปิวรถขยะปิว ทำไมแกถึงปิว โอ้ยทำไมแกถึงตายวู้ อ่ะอาวุธ signature มาอีก แจมแจมมากโมโล มาเลย วู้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 เดี๋ยวไปนึงไอ้ลูกบอลดิสโก้ผมไปโฟกัสอะไรอ่ะนี่ยิงมัน เออ เออเออเออ ใช้อีกที ปิ้ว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 โอ้โห เจ๋งอ่ะ พวกก็ผมจะเล่นสี่แมตช์เหมือนเดิมนะ ไหนดูดิ Agent Arches อยู่นู่น มานี่เลยสายลับตูม โอ้แจ๋วอ่ะ อาวุธ signature ของ Boogie คือมันดูเป็นแค่เออลูกบอลดิสโก้มันไม่น่าร้ายแรงผมพูดเลยว่า
Hey, what's up, buddy? Can't face the music?
<laughs> Can't face the music แหมแบบแบบยังไงไม่ไม่มีดนตรีในหัวใจมั่งเหรออะไรเงี้ย อ่า ผมจะพยายามเล่นไม่ซ้ำนะกับ อี พี ที่แล้วผมฟลอริดาร้อนไซต์อ่ะลุยเลย อ่ะ Boogie มา
What? You want a piece of me?
You want a piece of me <laughs> อ่ะมา ได้เวลาสู้กลุ่ม Vigilante แล้ว Vigilante ฮิวสตัน เอา ผมไม่อยากเอาคอนวอยเอาเดฟเออเอาเอาตัวที่ไม่มี quest มาเหมือนกัน แล้วก็ จอห์นทอล์กโอเคไปเลย มาไหนดูล้อนไซต์ตรงนี้สิ อ่ามา ระวังไอ้พวกอุโมงค์ลมพวกเนี้ยอุ้ยโอ้โห แม่รถรถเราเบาใช้ได้เลยนะเนี่ย อ่ะ ผมอยากเล่นพิเรนอะไรบางอย่างนะผมจะส่งจรวดเนี่ย ไปที่ฐานยิงก่อน ก็เผื่อใครไม่อุ๊ย ไอเดฟอย่าขวาง อือ อุ้ย ก็คือผมจะส่งจรวดเนี่ยไปที่ฐานยิงนะแล้วก็ถ้าเกิดมันอยู่ถ้าเกิดมันอยู่ที่ฐานยิงปุ๊บไอเดฟดูมันดิ ก็คือถ้าเกิดมันไปอยู่ที่ฐานยิงปุ๊บเนี่ย นะถ้าเกิดเราไม่ไปกดยิง ไอ้กระสวยอวกาศอ่ะมันมันก็จะพ่นไฟออกมาจากไอ้เนี่ยออกมาจากเขาเรียกว่าอะไร ไอ้ไอ้ตัวพ่นอ่ะ ไอ้ตัวไอพ่น อ่าผมมาเอาอาวุธ signature เนี่ยเพราะว่าอาวุธ signature ของ Boogie อ่ะดีมากนะ อ่า อ่านั่นแหละ คือมันบอกพร้อมยิงแต่ผมจะไม่ยิงนะผมจะปล่อยให้มันพ่นไฟนะดักศัตรูทุกตัวที่ที่ขวางทางผมอะนี่ อือโอ้โหเรียบร้อยเลยว่ะ เจ๋งเจ๋งเฮ้ยอย่าโอ้โหปิวเลย <laughs> และรถน้ำหนักเบาอยู่แล้วแม่งพ่นเราปิวเลย มานี่ มาใช้อีก วู้ฮู้โอ้โหเจ๋งว่ะ อ่ะเอาอาวุธ มาหน่อยไม่ใช่อาวุธ signature ไป ถล่มมันเลยวู้วู้วู้โอ้โห โอ้โหกระจาย ซาเวตพอยความทนทานเอามา เพราะรถเรามันไม่ค่อยทนนะอุ๊ย โอ้โน ยิงแสงสีเสียงใส่มัน โอ้โหเรียบร้อยนะผม อย่างเร็วเลยอะ อ่าซาเวตพอยความเร่งเอามา โหแจ๋วอะนะเสียงล้อมันโหโห
Hard till you drop, schmuck. And you just did.
เออโอ้โห เดี๋ยวแป๊บนึงบูทำไม Boogie เสียงมันสูงอย่างนั้นนะ ผมไม่รู้อะช่างมัน มาเราเหลืออะไร Pacific Harbor ไอ้ด่านเนี่ยผมก็ไม่ค่อยชอบเพราะน้ำมันเยอะไปหน่อยอะแต่ก็น่าเล่นๆไปเถอะ มา โอ้ ตัวละครอย่างเยอะเลย มีทั้งหมด สิบแปด ตัว
Whoa, you a tough guy.
เอานี่มั่ง นีน่าโลโค โมโลไปแล้ว หลอดคลาย เออ เอาเอาดารัสเตอร์ทีมมาด้วย แล้วก็โอบาเกะ เนี่ย สู้กับกลุ่มเดียว สู้กับ เนี่ย กลุ่มเดียวกันเลย ไคโยตี้เหมือนกัน โอเค พร้อมแล้วไปเลย โอเค ไหนมาดูซิ กล่องสี ไอเนี่ย เนี่ย กล่องสีเทา มัน มันมีเซอร์ไพรส์นะ มีเรื่องให้เราต้องเซอร์ไพรส์ มันมีอาวุธ อาวุธ signature นะ อาวุธ special หรือว่าอาวุธมาตรฐาน ก่อนอื่นผมว่านะ ไอสิ่งที่สนุกสุดของ Pacific Harbor ก็คือเนี่ยแหละ พวกตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยแหละ ทำลายมันหา เอาหายเนี่ย หาอาวุธ มันอาจมีอาวุธอยู่ในนี้ก็ได้ อุ้ย ระวังโดนระเบิด เพราะรถเราไม่ค่อยทน เอามา ถล่มมันเลย อ่ะ มาเต้นหน่อยมา โอ้ย โอ้โห ผมจมเลย เวรกรรมเฮ้ย เอาได้ มี ได้แวมมี่ด้วย ได้ combo ด้วยนิดนึง เออ เอาอาวุธ signature หน่อย ตรงนี้ อ่ะ อือ แม่สะพานมันยกตัว <laughs> เราก็ไม่แคร์ เราก็ขับแบบกระโดดไปเลยแบบหนังแอคชั่นแบบ หนังแอคชั่นที่ค่อนข้างระห่ำอะที่แบบขับรถ ขับรถบนสะพานที่แบบไอเนี้ย บนสะพานที่มันกำลังยกขึ้นน่ะ bye bye นั่นแหละ อ่ะ ไอ้นี่น่ะ โลโค นีน่าโลคอสด้วยวะเนี่ย <laughs> แม่โลโคไม่ใช่โลคอส <laughs> แม่ เราเรียกมันซะมันดูไม่มีค่าเลยอะ โอ้ย หลอดคล้ายมีอาวุธ signature ด้วย โอ้ ผมส่งหลอดคล้ายไปว่ายน้ำเล่นแล้วเนี่ย ผมส่งหัวหน้าแก๊งไปนอนเล่นในน้ำซะละ มาเลย วู้ฮู้ ตูม โอ้โห ระเบิดกลางอากาศด้วย อย่างแจ่มเลย ปิ้ว ตูม มีไหม มีของไหม ไอ้ตู้คอนเทนเนอร์พวกนี้ ผมอยากทำลายตู้คอนเทนเนอร์เล่นๆเหมือนกันนะ เพื่อยังไง เพื่อให้ได้อาวุธอะไม่รู้ว่าในนั้นมันจะมีอาวุธหรือเปล่า ระวังนะหลอดคล้ายมีอาวุธ signature ตะกี้ผมเห็นอยู่ อ่าทำลายเล่นดิ เผื่อมี เผื่อมีอะไรดีๆ oh no ระวังเลือด ระวังเลือดเรา oh no oh no หนี เฮ้ย โอ้โห พี่ขับรถไม่มองเลยอะ <laughs> อืม ผมต้องคิดและผมจะเล่นยังไงดี เออ เอาโล่มาหน่อยก็ดี อย่างน้อยถ้ามีโล่ผมก็ชนมันได้โดยที่ไม่เจ็บอะ วู้อาวุธ ยิง ยิง หลอดคล้ายมันมีโล่ทำไมผมยิงแล้วเลือดมันไม่ลดอ่ะ โอ้ เบรกแตก ทิ้งระเบิดกลางอากาศตูม เฮ้ยเบรกระวังอย่าชน อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โนเลือดผมเหลือขีดเดียวหนีก่อน เฮ้ยโอ้โหเกือบ นั่นแหละทุกคนคือตัวอย่างของการที่เรียกว่าอุบัติเหตุทางรถยนต์อ่ะแม่งเกิดขึ้นเพราะตัวคนขับอ่ะล้วนๆนะ นั่นแหละเขาเรียกอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่เกิดขึ้นเพราะตัวคนขับล้วนๆไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสภาพแวดล้อมหรืออะไรเลย นะ เออมาที่ประภาคารที่เผื่อมีของ โอ้อาวุธ signature เยี่ยม ขอเข้าไปข้างในก่อน อย่างน้อยผมต้องได้ heal อ่ะผมเร่งหน่อยเร่ง speed หน่อยเออนั่นแหละ เยี่ยม ขอ heal heal อาวุธ signature heal โอเคเลือดเราอยู่ในเกณฑ์แบบพอใช้ได้แล้ว เสียงโอบาเกะนะมามันมันพุ่งมาเนี่ย ตูม แหม เหมือนเรารู้สึกสะใจเนาะเราฆ่าพวกตัวเองอะเราฆ่ากลุ่มไอเนี่ยดิฟเอ้ยไม่ให้ Drifter Coyote นะเราฆ่ากลุ่ม Coyote ด้วยด้วยกันเอง หลอดค้าอยู่ไหนเอ่ย อ่ะ เออพอไม่มีตู้คอนเทนเนอร์ตรงนี้ดูโล่งมากเลย อู้ หวัดดีหลอดคล้าย ระวังมันช็อตเราด้วย โอ้รถเฉี่ยวอีกแล้ว อุบัติเหตุทางรถยนต์ที่เกิดขึ้นเพราะตัวคนขับล้วนๆไม่ได้เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมเลย วู้ นั่นแหละ โห ผมมีเกือบตายเหมือนกันนะเนี่ย Savage Point Top Speed ก็ เอาเอามาเออ มันอาจจะจำเป็นก็ได้นะคือหมายถึงว่าเหมือนกันเหมือนกับที่มีคนคอมเมนต์นะไอ้ Savage Point อ่ะมันไม่ได้ทำให้รถ มันดีขึ้น
Hey, what's up, buddy? Come face the music.
คือมันไม่ทำให้ stat ของรถนั้นดีขึ้นนะมันแค่ยังไงถ้าเกิดเราเก็บมากพอ ส่วนใดส่วนหนึ่งของรถเราอ่ะจะเปลี่ยนไป นะฮะเราเหลืออ่าเนี่ยดิ Utah Winter Game ที่ยังไม่ได้เล่นนะโอเคไป โอเค เดี๋ยว อี พี หน้ามี Dusty Earth อีกนะ มี Dusty Earth นะ เป็นตัวสุดท้าย แล้วเราจะได้จบนะ เราจะได้ปิดฉากเกม Vigilante แปด Second Offense นะ อย่างสง่างามหน่อยนะ
The boogeyman don't skip a beat.
Don't skip a beat เพราะว่ามันเต้นตลอดเลยไง มันอยู่ในคุกมันก็เต้นอย่างมั้ง ไม่รู้ดิ อ่า ตัว Drifter นะ กลุ่ม Drifter เอาเป็น อ่า สู้ Dusty Earth ด้วยเลย กลุ่ม Drifter เอา นี่ Garbage Man Astronaut Bob O Padre Destino โอ้โห ผมเลือกแต่ตัวอึดๆเหมือนกันนะเนี่ย โอเค พร้อมแล้วไปเลย คือไอตัวละครที่ผมเลือกให้มาสู้กับผมเนี่ย ผมเลือกแต่แบบ random อ่ะ คือแบบสุ่มเอาเองเลยอ่ะ ไหนดูซิอันนี้เกี่ยวกับ combo ซึ่งเราอาจจะไม่ได้ใช้ก็ได้ อ่ะ อ่ะ ก่อนอื่นผมขอไอ้นี่นะ <laughs> ผมขอเล่นกีฬาไอ้นี่ก่อนเลยแล้วกันนะ เราจะกระโดดเลย ไป วู้ฮู้ เสร็จปุ๊บ มันจะให้อาวุธเราไหม อ่า นะ มันจะให้อาวุธเรานะ ผมสังเกตเลยเวลาเราแบบเล่นกีฬาอะไรเงี้ย ถ้าเกิดเราได้เนี่ย อุ๊ย นี่เอาลูกบอลดิสโก้ไปกินก่อนไหม อ่ะ เนี่ย มันจะมีแท่นรับรางวัล ซึ่งแท่นรับรางวัลเนี่ย มันก็ให้ของเนี่ยแหละ ให้อาวุธมั่ง ให้ฮิลมั่ง อะไรก็แล้วแต่ อ่ะ ออกจาก cable car ก่อนนะ ผม ผม ผมไม่รู้ผมขึ้นทำไมเหมือนกันนะตะกี้ อ่ะ ขอสกีหน่อยแล้วกัน วู้ฮู้ เออ นั่นแหละ โห ผมสนุกนะเนี่ย เล่นเป็น Boogie เนี่ย คือรถมันอาจจะไม่ค่อยดี เพราะว่าน้ำหนักมันเบาอ่ะ มันเบา มัน มันทำให้เสี่ยงตายอ่ะ แต่ถ้าอาวุธ signature มันดีขนาดเนี้ย ผมเองก็ยอมเล่นอ่ะ วู้ ปิ้ว ถล่มมัน โอ้ย ระวังประตูนรก ผมเคยโดนมาแล้ว อือ และผมก็เคยใช้มาแล้วเหมือนกัน อ่ะ ยิง ไม่เอาปืนไฟดิ โอ้โห เดี๋ยว นี่ วู้ ถล่มมัน โอ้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  ตูม แจ่มว้าว นะ มากๆ อ่ะเอานี่มาเอา Savage Point เอาคูณสอง speed ไอ้บ๊อบโอมานี่ อื้อเผามันอู้ อู้ อู้ นี่ใช้เลย ปิ้วปิ้วปิ้วตูมกระจาย โอ้โห แบบแสงสีเสียงของ Boogie นี่มันช่างแบบยังไง ยังไงเร้าใจมากนะ อ่ะใช้ ทีดิ
Hey, what's up, buddy? Can't face the music?
Can't face the music <laughs> แหมเขาบอกไม่มีดนตรีในหัวใจอ่ะ โอเคก็ จบแล้วนะผมสลับ อ่ะคือผมจะจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะผมสลับเอ่อ arcade ของ Boogie นะผมก็มันเป็นนักเต้นนะที่ลีลามันเด็ดอะอาวุธ signature มันเด็ดดีนะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ผมสำหรับ Vigilante แปด Second Offense ใน อี พี นี้นะผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะผม กดไลค์กด Subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งนะผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะ กดไปเลยกิ้งๆนะฮะตรงนี้แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย